ไม่ต้องทำใจดีนั่งก่อนคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ ไม่ต้องกลัว ยิ้มหวาน smile จับมือค่ะ ลอง shake hand good girl smile up ยืนเดี๋ยวนะคะ หนูไม่ต้องกลัว หนูนั่งเฉยๆหนูนั่งเฉยๆหนูนั่งเฉยๆหนูยิ้มหวานๆไว้ลูกยิ้มหวานๆไว้
คิดถึงพ่อแม่แก้วพ่อแก้วแม่แก้วไว้อย่างเดียว
ยิ้ม smile จับมือลูก shake hand น้อง ขอมือค่ะขอมืออ่า
จับมืออย่างเดียวไม่ได้นะ
smile หอมแก้มลูกหอมแก้ม good girl นอนตักลูกนอนตัก นอนตักลูกนอนตัก โอเค
กอดน้องหน่อยกอดน้องหน่อยเออกอด
ยิ้มหวาน
ได้กอดให้เดี๋ยวกอดให้
น้องหน่อย
ไปน้อง
เอาไปกอดได้ค่ะต้องขอกอด
ไปกอดน้องหน่อยกอดน้องหน่อยหันหลังหันหลังโอเคกอดหน่อยโอเค
ไปหมุนเทินหน่อยหมุนหมุนอ่ากอ ดอ่ากอดแล้ว
กอดหน่อยค่ะ Good girl Good girl turn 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 เต้นหน่อยเต้นหน่อยใส่เอวหน่อยใส่เอวใส่เอวตึ๊ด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 เอวโอเคน้องยืนค่ะน้องยืนน้องยืนโอ้จิกขาจิกขาจิกขาขาเท้าเอวโอเค
นางแบบนางแบบอ่าโพสหน่อย
ไม่ จับมือค่ะจุ๊บจุ๊บกอดน้องดึงลงมารักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเค